7 สันดานที่ทำให้คุณไม่โชคดี ฟังให้จบแล้วลองเช็คตัวเองถ้ามีข้อไหนก็รีบปรับเปลี่ยนก่อนที่โอกาสดีๆในชีวิตจะหลุดลอยไป เคยสังเกตไหมว่าบางคนดูเหมือน โชคดีในแทบทุกเรื่องที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงานการเงินความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การชิงโชคเล็กๆน้อยๆ ขณะที่บางคนกลับรู้สึกว่า ฉันไม่เคยโชคดีเลย หรือดวงตกตลอดเวลา ความจริงแล้วส่วนหนึ่งของโชค อาจมาจากปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม หรือโอกาสที่เราไม่คาดคิด แต่ส่วนสำคัญอีกด้านคือ สันดาน นิสัยหรือพฤติกรรมฝังลึกของตัวเราเอง ซึ่งสามารถดึงดูดหรือผลักไสโชคดี ให้ออกไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ วันนี้เราจะมาเจาะลึก 7 สันดานที่ทำให้คุณไม่โชคดี ลองอ่านอย่างตั้งใจแล้วประเมินดูว่าตัวเองมีสันดานไหนบ้างที่อาจกลายเป็นอุปสรรคชีวิต หากค้นพบแล้วรีบเปลี่ยนก่อนที่จะพลาดโอกาสดีๆ หรือเสียเวลาจนสายเกินแก้ 1. สันดานชอบบ่นและมองโลกในแง่ลบ ทำไมถึงทำให้คุณพลาดโชค พลังลบ เมื่อใจเรามีแต่คำบ่นและมุมมองที่แย่เราจะตกอยู่ในภาวะพลังลบ และอาจทำให้เราไม่เห็นหนทางในการแก้ปัญหาหรือโอกาสที่วิ่งเข้ามา ไล่คนออกไปจากชีวิต คนที่บ่นเก่ง หรือมองโลกในแง่ร้ายมักทำให้คนรอบข้างเหนื่อย และไม่อยากอยู่ใกล้ ส่งผลถึงเครือข่ายและโอกาสความร่วมมือในอนาคต วิธีปรับเปลี่ยน ฝึกขอบคุณ ลองเขียนหรือคิดถึง 3 สิ่ง ในแต่ละวันที่คุณรู้สึกดีหรือรู้สึกขอบคุณ เพื่อฝึกสมองให้มองหาข้อดีบ้าง เปลี่ยนบ่นเป็นแก้ ถ้ารู้สึกอยากบ่นให้ตั้งคำถามว่า ฉันทำอะไรได้ตอนนี้เพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น เป็นการหาทางแก้แทนการนั่งก่นด่าโลก 2. สันดานผัดวันประกันพรุ่ง ทำไมถึงทำให้คุณไม่โชคดี การผัดวันประกันพรุ่งพลาดโอกาส บางครั้งโอกาสไม่รอให้เราเตรียมตัวนาน หากเรามัวแต่เดี๋ยวค่อยทำ อาจเจอว่าหมดเขตสมัครหรือหมดโควต้าไปแล้ว สุดท้ายต้องทำงานแบบไฟหล่นก้น มักจะคุณภาพต่ำลงหรืออาจไม่เสร็จตามกำหนดเลย วิธีปรับเปลี่ยน เทคนิค 2 Minute Rule ถ้าเรื่องไหนทำจบภายใน 2 นาทีให้ทำทันที เพื่อลดการค้างคา แบ่งงานใหญ่เป็นส่วนเล็ก ตั้ง deadline ย่อยเช่นภายในวันนี้ทำส่วนหนึ่งภายในสัปดาห์ทำอีกส่วน จะได้ไม่รู้สึกหนักจนเลื่อนต่อไปเรื่อยๆ 3. สันดานไม่มีความรับผิดชอบ ขาด commitment ทำไมถึงทำให้คุณไม่โชคดี คนที่เบี้ยวนัดติดเสมอ ฉันลืม หรือส่งงานช้าเป็นประจำถูกมองว่าไม่น่าเชื่อถือ ขาดความไว้วางใจจากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงาน เวลามีโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือโอกาสดีๆ ผู้จัดการ หรือทีมมักจะไปเลือกคนที่น่าเชื่อถือมากกว่า วิธีปรับเปลี่ยน กำหนด deadline ชัดเจน เมื่อรับปากอะไรก็ตาม ต้องระบุเวลาหรือขอบเขตให้ชัด แล้วจดบันทึกหรือแจ้งคนรอบข้างเพื่อเป็นแรงกดดันเชิงบวก ฝึกปฏิเสธ ถ้างานล้นมือหรือไม่ถนัดจริงๆ อย่ารับปากไปทุกอย่างเพื่อเอาใจคนอื่น เพราะสุดท้ายอาจส่งผลให้ทำไม่เสร็จแล้วเสียความน่าเชื่อถือ 4. สันดานชอบเปรียบเทียบและอิจฉาคนอื่น ทำไมถึงทำให้คุณไม่โชคดี อารมณ์ อิจฉาทำให้เราเสียเวลาไปกับการจ้องมองและไม่พัฒนาตัวเอง บางครั้งอาจเกิดความรู้สึกถ้าเขาประสบความสำเร็จเราต้องไม่ยอมแพ้ แต่ในเชิงลบ มองไม่เห็นทางสร้างสรรค์ในการเติบโตเพราะเอาพลังไปจมอยู่กับการเปรียบเทียบและอิจฉาริษยา วิธีปรับเปลี่ยน เปรียบเทียบเฉพาะตนเอง จดสถิติความก้าวหน้าของตัวเอง เมื่อ1 เดือนก่อน versus ตอนนี้ เพื่อมองเห็นพัฒนาการโดยไม่ต้องแข่งขันกับใคร เปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจ หากเห็นคนอื่นทำได้ดีให้ศึกษาว่าเขาทำอย่างไร และนำมาปรับใช้กับตัวเอง ไม่ใช่อิจฉาและพูดจาทำลายผลงานเขา 5. สันดานขี้กลัวไม่กล้าลองสิ่งใหม่ ทำไมถึงทำให้คุณไม่โชคดี บางโอกาสที่เข้ามาในชีวิตอาจต้องการความกล้าในการตัดสินใจหรือเสี่ยงเล็กน้อย ถ้าคุณไม่กล้าโดยไม่มีเหตุผลก็พลาดโอกาสขยายธุรกิจหรือเปลี่ยนงานที่ดีกว่า ชีวิตอาจหยุดอยู่ที่เดิมไม่พัฒนาเพราะมัวกลัวจะล้มเหลว วิธีปรับเปลี่ยน วางแผนความเสี่ยง ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนลงมือทำอย่างรอบคอบ หากผิดพลาดก็ให้ดูว่าเป็นบทเรียนได้อย่างไร ฝึกเริ่มจากเล็กๆ หากไม่เคยพูดหน้าห้องลองสมัครพูด present กลุ่มเล็กๆ ก่อน เพื่อเสริมความมั่นใจทีละขั้น 6. สันดานไม่เรียนรู้ไม่ขวนขวาย ทำไมถึงทำให้คุณไม่โชคดี โลกเปลี่ยนแปลงเร็วมากถ้าเราย่ำอยู่กับที่ไม่ศึกษาอะไรใหม่ เราอาจเสียเปรียบทางการแข่งขัน โอกาสมาเข้าถามว่า มีใครทำสิ่งนี้เป็นบ้าง ถ้าคุณไม่เคยเรียนรู้เลยคุณก็อดได้โปรเจกต์หรือโอกาสไป วิธีปรับเปลี่ยน ตั้งเป้าพัฒนาตัวเองรายไตรมาส เช่นใน 3 เดือนนี้จะเรียนรู้ภาษาใหม่หรือทักษะใหม่ ใช้แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ คอร์สฟรีหรือเสียเงินเล็กน้อยมีอยู่มากมายทั้ง YouTube Udemy Coursera 7. สันดานใช้ชีวิตแบบไม่วางแผน ทำไมถึงทำให้คุณไม่โชคดี หากคุณปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆ ไม่มีเป้าหมายชัดเจน วันหนึ่งโอกาสอาจผ่านเข้ามา แต่คุณไม่พร้อม ไม่มีเงินสำรองหรือไม่มีทักษะพอ จนต้องปล่อยมันหลุดมือ ไม่รู้ว่าต้องการอะไรในระยะยาวพอถึงจุดที่ควรตัดสินใจ เช่นย้ายงานเก็บเงินลงทุนหรือแต่งงาน กลับไม่มีอะไรพร้อม วิธีปรับเปลี่ยน ตั้งเป้าหมายชีวิตระยะสั้นกลางยาว เช่นภายใน 6 เดือนอยากได้เงินดาวน์รถ ภายใน 3 ปีอยากมีธุรกิจเล็กๆ ภายใน 5 ปีอยากมีบ้านหรือมีเงินเก็บ X ล้านบาท วางแผนการเงินและเวลา จดงบประมาณรายเดือนให้การออมและการลงทุนเป็นส่วนหนึ่งของแผน และลงมือทำตามนั้น ปรับแผนเป็นระยะเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนให้กลับมาทบทวนแผนเพื่อไม่ให้ตกหล่น สรุปเปลี่ยน7สันดานนี้แล้วโชคจะไม่หนีหาย โชคไม่ได้เป็นแค่เรื่องของดวงเพียงอย่างเดียว แต่มันมีส่วนเชื่อมโยงกับทัศนคติและพฤติกรรมของเราด้วย คนที่มองโลกในแง่ดีมีความรับผิดชอบกล้าเสี่ยงอย่างมีเหตุผล และพร้อมเรียนรู้อยู่เสมอย่อมมีแนวโน้มเจอโอกาสดีๆหรือโชคดีได้มากกว่า สิ่งที่ต้องทำ ยอมรับความจริง เช็คว่าใน7สันดานนี้คุณมีข้อใดบ้างที่ทำให้ตัวเองพลาดโอกาสบ่อยๆ ค่อยๆแก้ไข ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมด พร้อมกันเลือก 1-2 ข้อที่แก้ไขได้ง่ายก่อน แล้วดูผลลัพธ์ว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงใดในชีวิตบ้าง มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ถ้ายังพลาดอยู่ก็ปรับตัวและพยายามต่อ เพราะการเปลี่ยนนิสัยไม่สามารถทำข้ามคืน ต้องอาศัยวินัยและเวลากับตัวเอง เมื่อเราเลิกทำ7สันดานที่ทำให้คุณไม่โชคดี ได้ทีละอย่าง โอกาสทองและผู้คนที่มีพลังบวกก็จะเริ่มเข้ามาหาคุณมากขึ้นเอง เพราะคุณพร้อมจะคว้ามันไม่ใช่แค่รอดวงดีอย่างเดียว